สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับวิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนานะครับ มาดูนะครับนี่เจ้าคีบสูบเดียวนะครับ เรามาชมกันต่อพี่น้องเอาให้จุใจกันไปเลยนะครับมา นี่ โอ้ยใหญ่ๆยาวๆครับ นะ โอ้โห ทุนน้อยต้องดูละพี่น้องนะครับขอบคุณอีก1ไลค์ครับเป็น8ไลค์แล้วนะครับโอ้โห ทุนน้อยต้องดูครับนะพี่น้องนะครับ ท่านไหนที่มีเครื่องสูบเดียวครับต้องดูเลยนะครับนี่ มาเอาไปใช้เด้อพี่น้องนะครับเนี่ย งานดีๆครับ นี่เอาดันไปดันไปครับนี่โอ้โห แม่ ตัวนี้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะครับสำหรับเจ้าคีบสูบเดียวนะครับ โอ้โหยกยกนี่ เราต้องหลบแล้วครับพี่น้องนะครับโอ้ไปหนีทางไหนเนาะพี่เนาะ ฮะหลบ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  อ่ะโอ้ ดันขึ้นเนินครับมา โอ้โห เป็นไงพี่น้อง เอาดูเอาเลยนะครับ เอา ทำความสะอาดใบออกสักหน่อยสินะ นี่
หนักไปหน่อยนึง
นักไป
ก็หนักแล้วอ้อยอ่ะ
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วโอ้ โอ้ดักร้อยดักร้อยดักร้อย ไม่ได้ใส่ตัวถ่วงนะครับ เอาไป เครื่องขนาดเป็นแค่เครื่องสูบเดียวนะพี่น้องไม่โหลดเลยนะพี่น้องดูเอานะครับนะ เห็นตัวลอยไม่ได้ใส่ตัวถ่วงนะครับถ้าใส่ตัวถ่วงมันก็จะนิ่งกว่านี้นะครับนะ บอกว่าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับนะดูเอาเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ เป็นไงเป็นไง มาหมุนมาครับหมุนมา เอาจ้อจ้อยละเอาจ้อจ้อยละนะครับ ไปแล้วไปแล้วครับนาน เอาได้งานเร็วไม่ต้องห่วงครับ ไปแล้วคนน้อย เฮ้ย21อีกแล้ว เลขยังมามักแต่เลข2แท้ดิไหม ว้าน่ะเพิ่นถึกเลขอ่ะเอ๊ะคัก21 21เอ้ยซีโอ ในค่าเครื่องบินแล้วบ่ <laughs> เอา มานะครับเรามาชมกันต่อครับนี่ เอาตูดลอยๆมาครับไม่ได้ใส่ตัวถ่วงนะพี่น้องนะ นี่ ตูดลอยๆครับตูดลอยๆเอา โอ้ยหนักมากเลยนะพี่น้องนะดูเลยครับนี่ โอ้โห เอาไปไปไปครับนี่ ไปครับไปไม่ได้ใส่ตัวถ่วงนะครับพี่น้องตูดอาจจะลอยหน่อยนะครับ มานะครับ พอดีซาลี ยื่นหัวยื่นท้ายพอดี ว่าไงเนาะ โอ้สัญญาณไม่ดีนะครับตรงนี้นะ ย้ายที่หน่อยพี่น้องนะครับสัญญาณไม่ดีนะครับตรงนั้นนะ พี่น้องอาจจะดูแบบ ตุกกระตักนะครับ มา เราก็ทำคลิปไปด้วยเลยนะครับ นะทำงานให้เสร็จทีเดียวพี่น้อง นะชมกันครับ นี่ เอา กำ ดู สั่งแล้วครับสั่งแล้วนะครับนี่มา นี่ สูบเดียวครับสูบเดียว สูบเดียวก็กำเงินล้านได้พี่น้อง
เอาติดพร้อมเอาติดพร้อมเออหรือแป๊บ
มา
โอ้ยแก้วน้ำใบสิแล้ว
โอ้ยเหมือดตึบเลย มา เอานะครับนี่ โอ้โห มาถอยมาถอยมา นี่ โอเคครับ นะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ให้ดูหน้างานเจ้าคีบสูบเดียวนะครับวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับนะ เราตามกันยาวๆล่ะพี่น้องนะครับนะเพื่อจะดูประสิทธิภาพนะครับ ก่อนถึงจบตั้งแต่ต้นถึงจบฤดูกาลนะครับว่าเจ้าคีบสูบเดียวจะมีปัญหาตรงไหนบ้างนะครับนะ เพื่อจะได้เห็นนะครับนะเพื่อจะเป็นการตัดสินใจของพี่น้องนะครับ จะมาเอาเครื่องจักรกลตัวนี้นะครับไปใช้หน้างานของท่านนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ